ใครที่กำลังมองหารหัสแนะนำร้าน DzeedShop โมจิดาบคู่ผลเสือดาบคู่และผลจิ้งจอกก็มีนะ และยังมีเผ่า วี สี่ ต่างๆให้เลือกได้อีกด้วย และยังมีรหัส All Star ที่มี เจ็ด ดาวให้ทุกคนได้เลือกซื้ออีกด้วยนะ และยังมีบริการรับฟาร์มต่างๆในเกมด้วย และยังมีกด game pass ต่างๆในเกม แล้วก็ยังมีกดผลปีศาจใน Blox Fruits ด้วยนะ รวมถึงการเติม Robux สุดคุ้มใครสนใจร้าน DzeedShop ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนและตอนนี้เรามาอยู่กันใน map Anime Last Stand กันอีกแล้วนะครับทุกคนและตอนนี้นะครับก็ได้ทำการอัปเดต สี่ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งไอเยเคกูรอตั้งแต่สามทุ่มไปสักมันเพิ่งอัพเข้ามานะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปอัปเดตสั้นๆ ง่ายๆเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะเออแล้วเดี๋ยวจะรีวิวไอ้เจ้าตัวละครนะครับผมไออาไอตัวนี้ทุกคนอ่านี่หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวนะนี่นะครับทุกคนคือผมสุ่มมาได้นะครับไอ้เจ้านี่นะหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับผมเดี๋ยวผมขอดูเจนอสกับมีอีโวยังเจนอสอีโวยังไม่มานะตอนนี้อีโวเจนอสยังไม่มาแล้วกันนะครับก็ไปเดี๋ยวเราจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับก็จะไปรับชมคลิปนี้นะทุกคนก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วขอบคุณทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go โอเคครับทุกคนก็ในตอนนี้นะครับเขานะครับผมก็อัปเดตสี่เข้ามาเนาะแล้วก็มีโค้ดใหม่ทั้งหมดสามโค้ดนะครับตอนแรกผมใส่เป็นโค้ดนี้ไปนะครับทุกคนก็ลองเอาไปใส่ดูผมใส่ไปแล้วเนาะแล้วก็เป็นโค้ดนี้นะครับโค้ด Goodbye Much นะครับทุกคนเออ สงสัยเดี๋ยวจะกลัวคิดถึงมัชนะครับทุกคนนะเออนี่นะครับอ่านี่ฟึบกด redeem ไปได้มาห้าร้อย Emerald นะครับแล้วก็โค้ดสุดท้ายนะครับผม The Go นะครับเออนี่นะครับนี่เป็นโค้ดนี้เลยปึ๊บนะครับเราก็จะได้นะครับผมอ่าไอ้เจ้านี่มานี่ครับเออเดี๋ยวมันเหมือนมีสามตัวเลยนะเดี๋ยวผมไปดูก่อนนี่ครับนี่ก็จะมี โงกุลนี่ครับร่างนี้นี่ครับผมที่ได้มานี่ฮะเออมันเป็นตัวนี้คือมันเหมือนรวมสามตัวเลยนะทุกคนนะเออแล้วต่อไปนะครับผมไอ้เจ้า buff ที่ผมได้นะครับทุกคน buff grid นะครับก็มันจะอัพเป็นอ่า buff ที่เป็น unlimited เลยนะครับทุกคนเออ buff grid เนี่ยทุกคนอัพเป็น unlimited เลยนะเดี๋ยวทุกคนสังเกตนะครับนี่อ่าเอาอะไรอ่ะอ๋อผิดผิดผิดอ่าอ่าเอาเข้ามานี่นะครับผมไอ้เจ้า buff grid เนี่ยจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับทุกคนคือไม่ใช่สีรุ้งแล้วนะเป็นสีแดงนะครับเป็น unlimited เนาะแล้วเหมือนความสามารถเนี่ยดูจะเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะเออแต่ว่าอาจจะไม่เท่า Overlord นะแต่ผมเนี่ยยังไม่มี Overlord ทุกคนก็เลยดูเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะครับแต่ก็ดูบวกเยอะมากเลยทุกคนนะแล้วก็ New Banner Unlimited ใหม่นั่นเองนะทุกคนนะแล้วก็เขาพิมพ์ว่า Speed อะไร Waifu อ่ะ Left Namek นะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรต่อไปก็ Portal Snow Runker อะไรเนี่ย อะไรอันนี้ผมไม่รู้นะครับแล้วก็ small คิว โอ แอล นะครับ staff นี้ก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีตัวละครใหม่เข้ามาด้วยนะครับทุกคนนะตัวละครใหม่ที่ผมเห็นตอนนี้ก็ยังเป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ดอยู่นะครับอันนี้ก็ผมสุ่มได้มาแล้วเนาะสำหรับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับผมอ่านี่นะครับทุกคนสำหรับไอ้เจ้าหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับอ่านี่ผมก็ได้มาแล้วนะทุกคนนะแต่เขาบอกว่ามันจะมีโค้ดไอ้เจ้าอ่าอะไรนะไอ้มังกรตัวใหญ่อ่ะไอ้ เทพเจ้ามังกรเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เลยนะครับทุกคนก็ไม่รู้ว่ามันต้องใส่โค้ดอะไรแต่อันนี้เขาเอามาให้แค่สามโค้ดเองนี่ครับเดี๋ยวผมก็ต้องรอดูถ้ามีโค้ดเดี๋ยวผมจะรีบมาบอกเลยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนนะอ่าโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาสรุปอัปเดตสั้นๆง่ายๆทุกคนได้ฟังกันนะครับโอเคก็ใครที่ฟังแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะรีวิวนะไอ้เจ้านี่ครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดต่อเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันโอเคบ๊ายบายทุกคน